เอาบ่หอย
หอยบ่จ้าหอยบ่จ้า ปูหน้าเด้อ
หมูบ่ ไปหามาแต่ก็ได้หลายเลย ซื้อมาติ
ปูหน้าบ่จ้า หอยจูบไหมจ้า
อ๋อต่อไหม แพ็คมาก
น้องไปถอยหน่อยลูกขยับหน่อย
หอย
ไอ้นั้นมันจะไปแล้วอ่ะ
พื้นจักบาทเลย ร้อยซาวบ่ ผักขม
จักโล
ปาดอีกระปูไหม
กระปุกสองโลมะกล้วยเทือหนึ่งนะคะ คิดหอยละ
กระปู <laughs>
ไปคง
นี่ครับบริเวณการค้าชายแดนจุดผ่อนปรนนะครับ
เออสี่สี่ห้าห้า
แมงดา
แมงดาตัวสิบห้าบาทจ้า
หมู
จะขายกระปุกแมงดายังไปสิตันได้เอา จดแม่เก้า เก้า เออบ้านหน้าจังดึงบ้านหน้าจังดึง
จราจรติดขัด
บ้านหน้าจังดึงละต้อย บ้านก็เห็น บ้านหน้าเขาจังดึงให้เจ้าโบยานแต่ไหนเราค่อยบ่ดึงให้เจ้าค่ะ อ่ะ เอาออกในตัวนี้
กระส้มตัวละก้อน
เออ
เออเออเออเอาซะเดี๋ยวแม่ไปหาอยู่รถแล้วแล้วหนูจะเอาเงินมาจ่ายเนาะ
สิบห้า ปูว่าจ้า กระปูจ้า เอาว่าจ้าคุณพี่คนรอ
สามตัวห้าสิบจ้า สามขีดหลาย เอาเอาไปเลยจ้ะคิดเงินมาเลย
มันหอยอยู่ในอันโกนหาเขามาใหม่ๆแม่
เอาบ่ เอาบ่
พักเด้อจ้า บ่เอาก็ได้มาจับมาบายมาลูกมาข้ามเบิ่งก็ได้เด้องามบ่งามก็ดี
เก้าบาทแล้วจ้าน้อยจ้า
มีแต่แนวงามๆเด้อจ้า มาจับมาบายเบิ่งก็ได้พลิกซ้ายพลิกขวา
เก้าบาท
รถแดงมีแต่ใครผัก
เออ ฮะ
พูดไหมพูด
โลละร้อย
ถุงจักบาทนี่ต่อ
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
แมงแคงบัดนี้
แมงแคงหกร้อยห้าสิบ ไปต้มก็ได้ไหม มันมีรสชาติมันจะขมบ่ มีขมรสชาติธรรมดาหอม ลูกสาว มีขมมีหื้นมีฟาด
มัดชาวบ้าน
อยู่ในในสามพันเก้าเห็นมาเดียวละสิบบาท
ทางลง
อันนั้นมันเป็น ยาลีแพร่ แบบอันของผู้หญิงอะนะ เออ แม่เลย เฮ้ย
<laughs>
ไว้หน้าเขาเจ้านั่นละ
พูดเอาไปน้ำย่ายนะ
น้ำย่ายเสียสีน้ำตาล
เอาท่อนตังกัน
ว้าวว่าสิใส่ถุงให้นี่คือยังเอาซื่อ
ช่องซื่อ
ปูเด้อสามไม้ห้าสิบเด้อ
ยี่สิบก็อย่าเอาค่ะ
กำไรไม่ค้าแหละนั่นแหละ
ถุงเจ้าบาท
เอาปลากดมาแต่ใส่คือมันก็หายใจแบบแบบ
ปรากฏสดสดร้อนร้อน
แต่สร้างอยู่นี่หรือเปล่า
ป้าเพิ่นน่ะเบิดเท่านี้
รักกันเลย
มากแต่ที่สองยังมาขายกันจะได้กระโดด
ยังบ่ทันได้ต้มเมื่อต้มก่อน
อ๋อต้มต้มก่อนเหรอ
เออ
มันคือเป็นยังไงวะ
แซ่บอันนี้ไปบ่ายข้าวกินฮะแซ่บแซ่บว่า
เอิ้นว่ามันข้อเขียว
เออนี่ได้หอยนี่บ่
บ้านไปเรียนที่แบบว่า คือกันนะ
ยิบนี่จ้าปลาฝรั่งกับปลา เบิดเลยคันเบิดเขาขาย
ลงเด้พี่มันจะพี่จะได้อุ้มแอน หยอกหยอกเบิ่งว่าย่านเขาจะมาเปิดด่าน แต่ว่า ถามมันจะมีในด่านหัน อันตำรวจลาวเฮาค่ะเอ้ยบ่ได้ปิดอันนี้บ่ ข่อยบ่มีมือปิดดอกเราอะแต่อีโตนเนาะ จักตกจ้า
สิบบาท
ยังบ่เอามาเบิ่งลูกนี่นี่ยังบ่ได้เอาเบิ่งลูกยังบ่ได้เอาขึ้นมาก็มี เอา อันมดเงินก็
อย่างนั้น
พระเจ้าคือหลายแฮะ วีละสิบห้าหมูขายวีละสิบห้าแซ่บไรหมูใหญ่ไงโอ้ยกันจะซื้อของยายกันจะสิบบาทค่ะ ค่ะมันจะเมื่อยแล้วมันจะมาต้มหนัก
กระปูจ้ากระปู
ไปพุดเอาบ่
จ้า
เลิกบ่
เลิกแล้วชุดแขนแล้ว ไอ้นี่อย่างมันกันจีกินจนก็ได้ไปตั้งหัวตัวหัวเด้อ
กับตึกของป่า
เราไปซื้อของเห็ดกิน
ปลาดุกปลาดุก
กบหัวบ่เลยเออ ตัวใหญ่เลยตัวนี้
สร้างขวดตัวใดแล้วพ่อ สร้างขวดตัวใดแล้ว
หกสิบไปแล้ว ง่ายเลยนี่ ง่ายเนาะเนาะ
หากอ้อย
มีแห้งแล้วบัด ไปแล้ว
ปลาปลาขึ้นเลย
ปลาไปแล้วค่ะ กระปุ่นแห้งกระขายนะคะเด้อทั้งหลังนี่เป็นสอบเด้อบ่ได้จะได้เด้อมาต้อนพี่น้องเดินทางไกลนะ ไปกินเป็นเดือนสองเดือนก็บ่เป็นหยัง โอ้ยเอากระปุกมาบาทเอาหมดนี่ เห็นเลยใช่ไหม
โอ้หัวแล้ว
เอาแล้วแม่
ออกแล้ว
แม่เก็บใส่ไหม
ปลาสา
ปลาคอปลาดุก
ปังปีชีไปไม่ได้
สามขีด
ฮะ โลจะกิโลสองขีด
ได้จ้า ขายสามได้ขายสามเก้าแล้วมาขายสามห้าบาท อาโทษให้ไม่ตู้ต่อเท่าไหร่อีกบาท
จะขายเองเนาะ
นี่อย่างนี้ง่าย เป็นสอบเลยวะ
เบิ่งกันได้เด้อ ได้จ้ะ
ลามาเด้อ
อิหยังนี่
แค่ล้าวหมักแค่ล้าว
อืม เฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
ต้มต้มแล้วก็เลือกออกอันนี้กินข้างในมัน
อืม
จ้าจ้า
เอาซอยห้าได้ไหมถุงละสิบบาท
จ้า
โน่มัน
ไม่ฮอดยังขายของบ่ได้
ขายของยังไม่ได้
ไข่แดงด้วยจ้าขายเลย กระเดาเด้อตรงมา
ไข่แดงเด้อขายเลยเด้อจ้า เออเก้าบาทนะฮะสี่อันห้าสิบก็ได้ เอาบ่ เอาเท่าไรจ้ะเอ้ย เท่าไร
ปลาเด้อปลาเด้อ ร้อยสามสิบจ้าจ้าไข่หมดจ้าจ้า
ปลาเด้อปลาเด้อหอยเด้อหอยเด้อ
มีใบคือกันเออเปลี่ยนทอนเขากินนี่นะ
มามีมีใบซาบาทถ้าเปลี่ยนได้ไหม
ใบเดียวไข่หมดจ้าจ้าร้อยสามสิบจ้าจ้า ปลาเด้อปลาเด้อ ปลาดุกเด้อปลาคอเด้อ
ไปสาเอาบ่
แม่นไปซาเอาจ้ะ โลร้อยสามสิบนะไข่หมดเด้อจ้า
ติดเลยติด
ปลาดุกเด้อปลาคอเด้อ
บนละบ่ยาย บนละขาย